สวัสดีครับผมดอกเตอร์กันสุรสารครับ ประเด็นที่ผมจะได้หยิบขึ้นมาพูดคุยกับทุกๆท่านในวันนี้ ก็ประกอบไปด้วยคำสองคำนะครับ คำแรกก็คือคำว่า เล่นการเมือง อีกคำหนึ่ง คือคำว่าทำงานการเมือง สองคำนี้อาจจะ ฟังดูผิวเผินเนี่ยนะครับ จะอาจจะมองดูว่ามันคล้ายๆกัน แต่ในข้อเท็จจริงนั้นมันต่างกัน เพราะว่าคำว่าเล่น กับคำว่าทำนั้นมันมีความหมายต่างกันนะครับ เอ่อ เล่นการเมืองกับทำงานการเมือง ต่างกันครับ คำว่าเล่นการเมืองนั้นก็คือทำไม่จริงจัง เข้ามาเล่นการเมือง เล่นประเดี๋ยวประดาว เล่นโดยไม่ได้มี จิตสำนึก ของการที่จะเข้ามา ทำงานการเมืองอย่างแท้จริง โดยไม่ได้มีจิตสำนึกที่จะมาดูแลแก้ปัญหาให้กับประชาชนอย่างแท้จริง เข้ามาเล่นการเมืองเพื่อ อำนาจ เข้ามาเล่นการเมืองเพื่อที่จะ หารายได้อย่างเดียว หาช่องทาง มี connection กับคนนู้นคนนี้ อย่างนี้ผมมองว่ามันเป็นการเล่นการเมืองนะครับ ส่วนคำว่าทำงานการเมืองนั้น มันต่างกัน ทำงานการเมืองนั้นก็คือมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ที่จะเข้ามาทำงาน นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นสมาชิกวุฒิสภา นะครับ หรือ แม้แต่เข้าไปทำงานเป็นกรรมาธิการวิสามัญอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าคนที่เข้าไปทำงานนั้นมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ใช้ศักยภาพ นะใช้ความรู้ความสามารถของตนเองที่มีอยู่นั้น เข้าไปทำงานในเรื่องเหล่านั้นอย่างจริงจัง ผมถือว่าเป็นการทำงานการเมืองนะครับ เอ่อ ก่อนอื่นนั้นผมต้องขอบอกซะก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นั้น ผมไม่ได้แยกแยะนะครับนะไม่ได้แยกแยะฝักฝ่าย ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นะฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน แต่ผม พูดถึงนะครับพรรคการเมืองตามสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าจะเป็นพรรคที่มาร่วมกันเป็นรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ หรือพรรคฝ่ายค้านก็ตามแต่ นะครับ ไม่ได้แบ่งแยกว่าฝ่ายนู้นเป็นฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายนี้เป็นฝ่ายเผด็จการไม่ได้แบ่งแยกใดๆทั้งสิ้น แต่ผมนะพูดตามสิ่งที่พรรคการเมืองที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้เขาทำครับ ในขณะนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่สังคม ถ้าท่านถ้าใครก็ตามที่ติดติดตามเรื่องราวของการบ้านการเมืองอยู่เนี่ยนะครับประเด็นที่สังคมกำลังติดตามหรือให้ความสนใจอยู่ขณะนี้มันก็มีเป็นระยะระยะนะครับ เรามองในแง่ของ รัฐบาลก่อนหรือมองในแง่ของพรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่เรียกว่าแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้ก็คือคุณแพทองธารก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็ไปคุมกระทรวงสำคัญสำคัญหลายกระทรวง นะกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงคมนาคมกระทรวงกลาโหม โอ้หลายกระทรวงครับกระทรวงสาธารณสุข อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะฮะที่ มีคนของพรรคเพื่อไทยไปทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการบ้างเป็นรัฐมนตรีช่วยบ้างเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็นำเอา นโยบายซึ่งน่าจะเป็นนโยบายรวมของทุกพรรคการเมืองที่มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไปแถลงต่อรัฐสภาเอาไว้มีทั้งนโยบายเร่งด่วนสิบประการหรือนโยบายของรัฐบาลสิบเอ็ดด้านก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ นะนายกแพทองธารก็บอกว่าจะมีการแถลงผลงานในในรอบเก้าสิบวันแต่ผมฟังแล้ว นะจนจบตั้งแต่ต้นจนจบนั้นผมก็ไม่เห็นว่าคุณแพทองธารนั้นได้เอ่ยอ้างอะไรบ้างครับที่เป็นผลงานในรัฐบาลของคุณแพทองธารเองในเก้าสิบวันที่ได้ทำจนประสบความสำเร็จ มีแต่ได้ทำครับแต่ว่าทำได้นั้นผมไม่แน่ใจ นะทำได้กับได้ทำก็ต่างกันเหมือนกันนะครับนะได้ทำเนี่ยนะครับก็แค่ ได้ลงมือทำนะเสร็จหรือไม่เสร็จไม่รู้แต่ทำได้นั้นในนัยยะมันหมายถึงทำจนประสบความสำเร็จนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันครับนะที่ผมฟังดูแล้วนะนะจนกระทั่งผมบอกว่าการแถลงผลงานนะเก้าสิบวันของรัฐบาลคุณแพทองธารนั้นเป็นการแถลงผลงานที่ไม่มีผลงาน แถลง ฟังดูงงไหมครับการแถลงผลงานที่ไม่มีผลงานแถลงนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ บรรดารัฐมนตรีทั้งหลายที่ ไปทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการบ้างรัฐมนตรีช่วยว่าการบ้างเนี่ยนะครับ ผมก็ติดตามนะครับเพราะผมเป็นคนสนใจการบ้านการเมืองว่าเขาทำอะไรกันบ้างครับ นะนะ ทำหน้าที่นี้หมายถึงทำเอ่อ เรียกว่าทำงานตามนโยบายของรัฐบาล นะซึ่งเป็นนโยบายที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละท่านนะครับให้ทำอะไรกันบ้างครับมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าในนโยบายนะที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายนั้นเกี่ยวข้องกับกระทรวงที่คนของพรรคเพื่อไทยเข้าไปทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการบ้างรัฐมนตรีช่วยบ้างเนี่ยมีอะไรที่ประสบความสำเร็จเป็นหน้าเป็นตาเป็นชิ้นเป็นอันที่จะเอามาเผยให้เปิดเผยให้ประชาชนได้ทราบว่านี่คือผลงานของพรรคเพื่อไทยบ้าง ขอโทษนะครับผมมองไม่เห็นนะครับ มีแต่แค่ได้ทำครับ นะดิจิทัลวอลเล็ตก็ไม่ไม่ไหวไปไม่จบนะครับ ขึ้นต้นนะฮะก็ดูดีนะครับ ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ครับแต่พอเหลาลงไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทำไปทำมาดิจิตอลวอลเล็ตจะไม่มี นะก็มีแต่แจกเงินสด หนึ่งหมื่น ก็แจกไปได้ประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าคนแค่นั้น นะในเฟสสองเฟสสามก็บอกว่าจะทำผมก็ไม่รู้ว่า นะคนที่เขารออยู่นั้นจะได้หรือเปล่าครับ นะเพราะว่ามันก็มี ข้อมูลไหลเข้ามาว่าถ้าทำถ้าแจกเงินเนี่ยนะครับกับ คนที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปในเฟสสองเนี่ยอีกประมาณ สี่ ล้านคนนั้นมันอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายก็ได้ นะครับเพราะว่า นะ ไม่ใช่ คนที่มีความเปราะบางอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะอีกของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆครับเรื่องของกระทรวงคมนาคมถนนหนทางนะครับ นะผมก็เดินทางบ่อยเหมือนกันครับนะฮะก็ปะผุกันอยู่เลยครับถนนหลักๆนะฮะ เส้นทางถนนขึ้นเหนือสายเอเชียนะไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะก็ ปะขูดแล้วก็ปะขูดแล้วก็ปะนะครับ นะรถลาก็ติดกันวินาศสันตโลไปผมไม่ทราบว่า ปะครั้งหนึ่งมันอยู่ได้กี่วันครับ นะหรือถึงเวลานะ ใกล้ๆงบประมาณจะหมด ก็เอางบประมาณนั้นมาทำปะถนนสักทีหนึ่ง นะ ถนนพระรามสอง นะครับ ก็ ไม่จบนะครับปัญหาไม่จบ เดี๋ยวถล่มอยู่เรื่อยครับ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับ นะ รัฐมนตรีเองก็ไม่รับผิดชอบอะไรถล่มแล้วก็เอาไปดูนะใครตายก็ชดเชยชดใช้ค่าเสียหายไปแล้วยังไงล่ะครับ นะมีสำนึกของความรับผิดชอบอยู่บ้างไหม นะกระทรวงดีอีก็เหมือนกันครับนะบ่อนการพนันนะครับที่เป็นบ่อนเขาเรียกว่า บ่อนออนไลน์นะฮะหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะก็ไม่เห็นว่าจะ ปราบปรามได้ เสร็จสิ้นหรือลดน้อยลงแต่ประการใด นะก็กลายเป็นแหล่งทำมาหากิน นะฮะของคนที่มีอำนาจเข้าไปดูแลเสียด้วยซ้ำไป นะครับ นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่ ผมมองอยู่นะครับผมไม่ได้มีอคตินะ แต่ว่าผมไม่เห็นจริงๆครับกระทรวงการต่างประเทศ นะก็ปัญหาชายแดนรอบบ้านก็เยอะแยะแต่ผมไม่เห็นมีการขยับตัวนะหรือถ้ามีแล้วผมไม่รู้ประชาชนไม่รู้ก็ไม่รู้ครับแต่ว่าประชาชนนั้นเขาก็ดูจากสิ่งที่มันเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับ ลูกเรือประมงสี่คนของพม่า นะการลุกล้ำแผ่นดินไทยของว้าแดง นะ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมไม่ทราบนะครับเพียงแต่ว่า รัฐบาลของคุณแพทองธารนั้นบอกว่าหลังปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ชาวประมงไทยสี่คนที่ถูกถูกพม่าจับไปนั้นจะได้รับการปล่อยตัว จนบัดนี้ครับนะขึ้นต้นปีใหม่แล้ววันนี้วันที่สี่วันที่ห้าแล้ว นะวันที่หกแล้ววันนี้วันจันทร์ ก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวแล้วยังไงล่ะครับ นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รองนายกฝ่ายความมั่นคงหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเอายังไงครับ นะเอายังไงครับเรื่องการเจรจาพื้นที่ที่อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี่หมายมั่นปั้นมือว่าจะทำ นะจะขุดเอาทรัพยากรธรรมชาตินะใต้พื้นที่ทับซ้อนมาแบ่งคนละห้าสิบ ห้าสิบนะฮะอ้าวพอมีคนคัดค้านด้วยเหตุด้วยผลชี้แจงแสดงเหตุผลกันนะฮะถ้าทางจะพูดจะมีเหตุผลสู้คนที่เขา แสดงความไม่เห็นด้วยมาชักชักเบลอครับ ไปได้หรือเปล่าผมไม่รู้ นะครับว้าแดงครับนะฮะ นะก็เห็นว่ามีข่าวว่าลุกล้ำดินแดนไทยเข้ามา ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะทำการอย่างไร นะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ของประชาชนนะครับ นะคุณแพทองธารเองนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับก็ต้องบอกว่านะผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าไม่มีศักยภาพครับ ความรู้ความสามารถนั้นมีไม่พอครับที่จะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ นะครับ หนีครับหนีสภา ฝ่ายค้านให้ไปตอบกระทู้ ผมไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วก็ไม่เคยไปสภาไปตอบกระทู้ให้ฝ่ายค้านเลย นะครับ เพราะนั้นนี่คือนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นะครับหรือนี่คือรัฐบาลนะที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยนั้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะแต่กลับไม่สามารถผลักดันนโยบายอะไรต่างๆของพรรค นะให้เป็นรูปธรรมให้มีความสำเร็จได้ครับ นะ ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาททั่วประเทศเอาเข้าจริงก็ได้แค่สี่จังหวัด แถมไม่ครบทุกอำเภอด้วยครับ นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยโฆษณาหาเสียงไว้ตั้งแต่ตอนเลือกตั้ง นะครับ ในอีกมุมหนึ่งครับของนักการเมือง ก่อนที่จะไปอีกมุมหนึ่งนั้นผมบอกว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังทำอยู่ กำลังทำอยู่เนี่ยครับถ้าถามผมว่ามันเป็นการทำงานแบบไหนอย่างไร ผมก็บอกว่านี่แหละครับลักษณะอย่างนี้ผมโดยส่วนตัวนั้นผมเรียกว่าเล่นการเมืองนะครับ ก็คือไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์จริงๆที่เป็นรูปธรรมที่จะดูแลแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ นะครับ รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั้น นะเนื่องจากว่าผมไม่เห็นนะถ้าท่านมีข้อมูลอะไรที่ท่านทำที่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ประกาศไว้ก็กรุณานะแจ้งเปิดเผยให้ประชาชนทราบด้วย ถ้าไม่เช่นนั้นนะสังคมหรือประชาชนเขาอาจจะบอกว่ารัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในกระทรวงต่างๆนั้นทำงานเงียบเชียบเหลือเกิน นะประหนึ่งย่องทีเดียวนะครับ เงียบจนไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาละครับในอีกด้านหนึ่งนั้นนะครับมันก็มีพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่าเขาก็ไม่ได้เล่นการเมืองนะแต่จะเล่นจะไม่ได้เล่นตลอดไปหรือว่าเล่นบ้างทำงานการเมืองผมไม่ทราบแต่ว่าเขามีผลงานครับ เช่น พรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งคือพรรครวมไทยสร้างชาติผมก็ไม่ได้ไม่ได้โปรพรรคนี้นะครับนะเพราะว่าถ้าเอาจริงๆนั้นสมัยคุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าพรรคนั้นคุณประยุทธ์ก็เป็น คนที่เข้ามามีอำนาจโดยการทำรัฐประหารล่ะครับ นะซึ่งผมเองนั้นก็ไม่ได้ชื่นชอบไม่ได้ชื่นชมกับคนที่มี อำนาจจากการทำรัฐประหารอยู่แล้วแต่ว่าวินาทีนี้ นะพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นนะครับมีคุณพีรพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ที่ผมต้องพูดชื่นชมก็คือคุณพีรพันธ์นั้นก็ได้ทำหน้าที่ในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นะครับมีบทบาทที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานมีผลงานที่ประชาชนให้ความสนใจและประจักษ์ครับ ชาวบ้านเขาอยากให้ราคานะหรือสิ่งที่เป็นพลังงานนั้นมีราคาลดลงถูกลงนะครับ ค่ากระแสไฟฟ้านะน้ำมันที่ใช้เติมรถยนต์เนี่ยนะแพงหูฉี่ครับ นะ อย่างนี้นี่ชาวบ้านชาวช่องนะทำมาหากิน เงินไม่ได้เพิ่มพูนงอกเงยมากขึ้นแต่ ราคาค่าน้ำมันนั้นไม่มีวันลดครับนะสูงกว่าสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านเอามาเปรียบเทียบยังไงรัฐบาลก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่หมดครับปล่อยให้มันสูงโดอยู่อย่างนั้นแหละครับ นะก็ต้องตามดูครับคุณพีรพันธ์นะนะในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคฝ่ายค้านเขาก็ทำหน้าที่ของเขาครับพรรคฝ่ายค้านเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลนี่ นะหน้าที่พรรคฝ่ายค้านคือติดตามสอดส่องการทำงานของรัฐบาล นะถ้าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเขาก็นำไป พูดคุยในสภา นะครับนะ พรรครัฐบาลนั้นพรรคที่เป็นแกนนำนั้นไม่ได้สนใจอะไรมากมายนักแต่ว่าเจ้าของกระทรวงที่เขาดูแลเรื่องนี้อยู่เขาก็ ลงมาดูแลครับ นะไม่ว่าจะไม่ว่าสิ่งที่นำขึ้นมาพูดจานั้นจะเป็นพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคไหนก็ตามครับ นะก็นำไปสู่เรื่องของการทำงานหลายอย่างครับเช่นการพิจารณาที่จะรับซื้อกระแสไฟฟ้าจากภาคเอกชน นะฮะหรือการขุดนะครับ เขาเรียกว่า ที่เหมืองแม่เมาะนะครับนะ นะ ก็มีการ พิจารณาทบทวนกันนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะหรือการติดโซลาร์เซลล์ rooftop อย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นของกระทรวงพลังงานหรือกระทรวงอุตสาหกรรม แต่ก็เป็นผลดีต่อประชาชนนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะดูต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้ ทางพรรครวมไทยสร้างชาติโดยคุณพีรพันธ์นั้นจะทำไปให้สุดทางหรือไม่ครับอยากให้ค่ากระแสไฟฟ้าลดลงครับ ลดลงในสภาพที่ประชาชนนั้นมันรู้สึกว่าเป็นธรรมกับเขาครับ หรืออยากเห็นราคาน้ำมันเบนซินนะครับหรือดีเซล ลดลงครับในราคาที่มันเป็นธรรมหรือยุติธรรมกับรายได้ของประชาชน ทำต่อนะครับผมก็ให้กำลังใจนะก็ พรรครวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์แล้วก็พรรคประชาชนนะครับ หัวหน้าพรรค ก็ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะครับ ผมเรียนแต่ต้นนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็น ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้นะครับผมดูจากสิ่งที่เขาทำมากกว่านะครับ ทีนี้ ผมบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นั้นเล่นการเมือง ไม่ได้ทำงานการเมือง นะครับ นะ คุณทักษิณเองนั้นซึ่งประกาศตัวเป็นเอ่อเรียกเรียกว่าเป็น ผู้ครอบครองนายกมาแต่ต้น ประกาศตัวว่าเป็นสทรสทรแปลว่าอะไรก็ไปคิดกันเองนะครับ นะ คุณทักษิณนั้นนะครับ ออบอกว่าตัวเองรับจ็อบ นะไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งนายกอบจ นะ ให้กับผู้สมัคร ที่สมัครในนามของพรรคเพื่อไทย ก็จะรับค่าจ้างวันละสามร้อยบาทหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ผมจำได้ นะเรื่องนี้อดีตกกตนะครับนะ ก็ออกมาพูดนะครับว่าระวังนะครับ การไปพูดจาหาเสียงนะนะไปหาเสียงให้กับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะต้องระวังสิ่งที่พูดพูดจาหยาบคายมันก็ผิดกฎหมายหรือเปล่า ค่าจ้างนั้นผมรู้ครับนะผมเคยจ้าง นะฮะค่าจ้างนั้นต้องจ้าง ในอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำของจังหวัดนั้นนะ นะฮะไม่ใช่สามร้อยครับค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำมันไม่เท่ากันในแต่ละจังหวัดนะครับ นะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงในกรุงเทพกับผู้ช่วยหาเสียงที่เชียงใหม่หรือที่เชียงรายเนี่ยนะค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำมันไม่เท่ากัน นะ แล้วก็ผมก็ได้ยินข่าวมาตลอดครับเกี่ยวกับการใช้คำพูดของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ นะซึ่งผมก็ไม่ทราบว่า คุณทักษิณนั้น พูดคำพูดพวกนั้นออกไปได้อย่างไรครับ มันควรจะต้อง ไตร่ตรองหรือเปล่าครับ ว่าคำพูดแบบไหนที่ควรจะพูดเพราะว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดนั้นไม่ได้พูดให้แค่คนที่มาฟังคุณทักษิณ ฟังเท่านั้นครับแต่ว่ามันเป็นข่าวออกไปทั่วประเทศ นะครับผมว่าเรื่องอย่างนี้ไม่เป็นผลดีนะครับ นะการใช้คำพูดที่เรียกว่าผรุสวาท นะฮะต่อหน้าคนเป็นจำนวนมากด้วยคำที่อาจจะเรียกว่าหยาบคาย นะฮะ คำอย่างบางคำเนี่ยนะครับใน YouTube ก็ยังไม่ให้ใช้เลยครับ นะเพราะนั้นเรื่องอย่างนี้ผมว่าต้องระมัดระวังนะครับ นะคุณทักษิณนั้นก็เป็นได้แค่ ผู้ช่วยหาเสียงทำงานเป็นจ็อบๆนะคุณทักษิณพูดอย่างนั้นนะแต่ทุกครั้งที่คุณทักษิณไปพูดนั้นผมเห็นว่าก็มีข่าวว่าไปแซะพรรคนู้นไปต่อว่าพรรคนี้นะครับนะให้เห็นอยู่เนืองๆครับ นะคุณแพทองธารนั้นนะครับแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยครับ นะนอกจาก ทำงานรูทีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะคุณภูมิธรรมเองนั้นรองนายกฝ่ายความมั่นคงก็ ไม่เห็นว่าจะ ได้ ทำอะไรที่เป็นผลงานเป็นชิ้นเป็นอันจนมีข่าวว่าจะถูกปลดแล้วครับถูกเปลี่ยนนะครับ นะ เปลี่ยนตำแหน่งครับคงไม่ให้ทำ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเห็นว่าจะมีคนมาทำงานแทนผมก็ไม่รู้เป็นใคร ก็ว่ากันไปครับ นะ คุณทักษิณนั้นนะก็ ผุบนู่นโผล่นี่นะครับในฐานะ นะที่สื่อมวลชนตั้งฉายาให้ว่าเป็นตั้งฉายาให้รัฐบาลลูกสาวคุณแพทองธารว่าเป็นรัฐบาลพ่อเลี้ยง นะซึ่งก็บอกว่าเอ้ยพ่อเลี้ยงก็ได้หรือพ่ออุ้มก็ได้ครับ เพราะว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยนะครับพ่อเลี้ยงหมายถึงว่ารัฐบาลพ่อเลี้ยงมันก็คือคุณทักษิณนั้นดูแลรัฐบาลกำกับโน่นดูแลนี่สั่งโน่นสั่งนี่เดี๋ยวผลุบ โผล่ตรงนู้นตรงนี้นะครับ นะผมก็บอกว่ามันอาจจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่สบายใจนะนะเพราะว่า ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเองนั้นคุณทักษิณเป็นพ่อเลี้ยงได้ครับ นะ หรือเป็นรัฐบาลพ่ออุ้มได้ครับเพราะว่าลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ถ้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอื่นนั้นเขาอาจจะไม่สบายใจว่าเขาไม่จำเป็นครับนะไม่ต้องอุ้มเขาครับไม่ต้องเลี้ยงเขาเขาดูแลตัวเองได้เขาเดินด้วยตัวเองได้ ในขณะที่คุณแพทองธารนั้นนะสังคมก็มองว่าคุณแพทองธารนั้นเดินด้วยตัวเองในฐานะนายกรัฐมนตรี ยากลำบากครับ ยากลำบากนะครับ นะทุกวันนี้นะฮะแสงมันก็มีวูบวาบวูบวาบอยู่ที่คุณทักษิณครับ นะ จนกระทั่ง มันกลายเป็นว่า สิ่งที่รัฐบาลจะทำนั้นมักจะหลุดออกมาจากปากของคุณทักษิณอยู่เนืองๆครับ ทั้งๆที่คุณทักษิณนั้นโดยกฎหมายนั้นไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้ เข้าไปครอบงำพรรคการเมืองไม่ได้ เข้าไปครอบงำรัฐบาลไม่ได้เข้าไปสั่งการนู่นนี่ไม่ได้แต่หลายเรื่องที่รัฐบาลของคุณแพทองธารทำนั้นบางทีมันหลุดออกมาจากปากของคุณทักษิณ เรื่องอย่างนี้ครับนะคุณทักษิณจะไปต่อว่าคนนู้นคนนี้เขาว่า คอยแต่จะมานู่นมานี่ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้นะครับบางทีมันก็ต้องมองตัวคุณทักษิณเองเหมือนกันว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำนั้นมันคืออะไรครับ นะ มันหลุดไปนอกกรอบที่ควรจะเป็นหรือไม่ นะครับ เอาละครับก็คงจะพูดจากันไว้เท่านี้ครับนะเล่นการเมืองกับทำงานการเมืองต่างกันนะครับ นะผมสรุปสุดท้ายนี้ว่าณวินาทีนี้นะครับตั้งแต่ คุณแพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเอาตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยทำเอาเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะ ผมมองว่าเป็นการเล่นการเมืองเป็นส่วนใหญ่ นะครับ นะ ก็ยังโชคดีครับที่ในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลนั้นยังมีพรรคการเมืองอื่นๆที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยที่เขาทำงานการเมืองครับ แต่ทำงานการเมืองในบทบาทและหน้าที่ของกระทรวงที่เขารับผิดชอบ นะครับเบื้องต้นนี้ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของประชาชนก็คือพรรค รวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับกับพรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชนครับให้กำลังใจนะครับทำดีก็ต้องให้กำลังใจกันครับนะหลังจากว่าไม่เห็นด้วยก็ต้องพูดจาติติงกันได้เป็นเรื่องธรรมดาครับครับคลิปนี้ก็คงจะพูดคุยกับทุกท่านเอาไว้เท่านี้ครับเราดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเล่นการเมืองต่อไปเรื่อยๆนะฮะหรือไม่อย่างไรจะไม่คิดปรับเปลี่ยนที่จะมาทำอะไรก็ตามที่เป็นนโยบายที่รัฐบาลที่ตัวเองเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะฮะ จะได้ถูกหยิบยกขึ้นมาทำให้ไปสู่ความสำเร็จบ้างหรือไม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ